มาเปลี่ยนภาพนิ่งของเราเป็น AI นักเต้นกันค่ะ ทำยังไงแม่วันสอนให้ไปดูค่ะ
ใครอยากทำคลิป AI เล่าเรื่องสายประกันชีวิต แม่วันมีสอนในระบบสมาชิกรายเดือน สอนทำคลิป AI แบบไม่ออกหน้ากล้อง กดสมัครสมาชิกรายเดือนได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์แม่วันเลยค่ะ
ให้เราเข้าไปที่แอป CapCut แล้วกดบวกเพื่อเริ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ เลือกรูปถ่ายของเรามา1ใบนะคะ แล้วกดคำว่าเพิ่ม จากนั้นคลิกที่รูปของเรานะคะ แล้วก็ลากเข้าไปให้มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีนะ แล้วให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ มองไปที่บาร์ด้านล่างนะคะ ไปหาหัวข้อที่ชื่อว่า เลียนแบบการเคลื่อนไหวค่ะ แล้วให้เรากดบวกตรงนี้นะคะ เพื่อนำเข้าคลิปวิดีโอค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นกระแสตัวนี้มานะ โอเค คลิกคำว่าสร้างได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอเขาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอเต้นได้แบบนี้นะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนถัดมานะ ให้เราใช้2นิ้วนะคะ ย่อรูปของเรามาแบบนี้นะ ย่อแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วให้เรานะคะ เลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ คลิกย้อนกลับนะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่าภาพซ้อน คลิกเพิ่ม Overlay ค่ะ แล้วให้เรานะคะ ไปเลือกคลิปวิดีโอนะ ตัวที่กำลังฮิตตัวนี้นะคะ มาเลย แล้วก็ใช้2นิ้วนะคะ ย่อให้คลิปวิดีโอกับรูปเราเนี่ยเท่ากัน แล้วก็วางขนาดไว้แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ คลิกย้อนกลับนะ เดี๋ยวเราจะทำให้คลิปวิดีโอของเราน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่าสติกเกอร์นะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วให้เรานะคะ ไปหัวข้อที่เป็นรูปอีโมจิสีเหลืองๆตัวนี้นะคะเลือกรูปตามที่เราต้องการเลยค่ะ ยกตัวอย่างแม่วันจะเลือกรูปนี้นะ รูปสีขาวนี่นะคะ มาอันหนึ่งนะ วางไว้ตรงนักเต้นนะคะ แล้วก็เลือกรูปของแม่วันนะคะ ตัวนี้นะ นี่นะ เป็นรูปเอาไว้ตรงรูปของแม่วันตรงนี้นะคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากตัวสติกเกอร์เนี่ยไปความยาวเท่ากับตัวคลิปวิดีโอของเราได้เลยแบบนี้นะคะ มีใครอยากทำคลิปวิดีโอ AI เต้นไปร้องเพลงไปบ้างไหมคะ ถ้ามีพิมพ์คำว่าสอนหน่อย ถ้ามีคนสนใจเยอะ เดี๋ยวแม่วันมาทำคลิปสอนให้นะคะ